สวัสดีค่ะ วันนี้สำรับกับแมว มีเมนูมาเสนอ น้ำลำไย หอมหวานเย็นชื่นใจ เรามาดูวัตถุดิบกันจ้า วัตถุดิบเราก็จะมีลำไยอบแห้ง สองร้อย กรัม น้ำตาลทรายแดง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา เราจะเอาลำไยอบแห้งเรามาล้าง ทำความสะอาดสิ่งสกปรกนะคะ ด้วยน้ำสะอาด คลุกเคล้าให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็จะตักเขาขึ้น พักไว้ค่ะ เราก็จะไปเตรียมตั้งหม้อกัน เอาหม้อ น้ำใส่เข้าไป สี่ ลิตร ปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็จะเปิดฝาค่ะ แล้วก็เอาลำไยอบแห้งใส่ลงไป คนเขา ต้มต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็จะเปิดฝาออก คนดู เราก็จะคนค่ะ แล้วเราก็เตรียมเอาน้ำตาลทรายใส่ ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้ว เราก็จะปิดฝาค่ะ แล้วก็ต้มต่อให้เขาเดือด เดือดแล้ว ใช้ได้แล้ว น้ำลำไย เราก็จะปิดไฟ พักไว้ให้เย็นค่ะ พร้อมเสิร์ฟ น้ำลำไยเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ